สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนน้องพอลลี่
วันนี้เราอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ที่ฮอเจ็ดฮอแปดบูธแบบนี้งานยิ่งใหญ่มาก
งานอะไรวันนี้เรามางานอะไรกันคะ
งาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ใช่สำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นหัวแถวนะ อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ บอกเลยว่าอย่าพลาดงานนี้นะคะ
ใช่
น้องพอลลี่งั้นเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ ไปเลยงานนี้
ไป
มาถึงบูธ Incosource Thailand ของเราแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ในนาม Fix and Build ของเราวันนี้มาจัดแสดงบูธย่อส่วนร้านที่บรรยากาศจริง
อืม
สินค้าจริง มาให้คุณลูกค้าได้รับดูรับชมที่ไหนคะคุณพี่ขา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะฮอแปดกันนะ เป็นบูธ บี สิบเก้า นะคะ บูธของ
ค่ะ
Fix and Build
ใช่จัดระหว่างวันที่
ใช่ค่ะ
เจ็ดถึงสิบสิงหาคมนี้ค่ะ
ถูกต้องสี่วันเท่านั้นนะน้องพอลลี่ค่ะ
ในงานใช่ค่ะ ในงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบห้า
Expo
นะคะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้เรามาอีกแล้วอ่ะฮะพบความอลังการสินค้าราคาถูกพิเศษมาให้คุณลูกค้าใช่ค่ะ
อืม จ้ะ ใช่ ถูกต้องน้องพอลลี่นี่ราคานี่เลย shock price นะคะ แล้วก็มีหนึ่งแถมหนึ่งมีนาทีทองบอกเลยว่าโปรโมชั่นจุกๆไปเลยนะคะสำหรับงานนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ ลูกค้าที่กำลังมองหาธุรกิจต่อยอดทำกำไร
ใช่
แนะนำเลย มาบูธของเราไม่ผิดหวังแน่นอนสินค้าดีมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ อืม
ราคาประหยัด
ใช่
ค่ะ
แค่เพียงหนึ่งหมื่นกว่าบาทคุณก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้แล้ว
ค่ะ ใช่ หรือถ้าลูกค้ามีงบประมาณในใจอยู่แล้วนะคะ บอกเราได้เลยอยากได้สินค้าหมวดหมู่ไหน
ใช่ค่ะ
ชั้นวางแบบไหนพื้นที่กี่ตารางเมตร
ใช่
ปรึกษากับทีมงานเราได้
ใช่เรามีเรามีอืม
เรามีคำปรึกษาฟรีอ่าเรามีบริการวัด
ใช่
layout อ
ใช่ค่ะออกแบบออกแบบการจัดวาง layout นะ
ออกแบบ layout อ่าติดตั้งชั้นวางฟรีจะสินค้าฟรีค่ะปรึกษาฟรีอ่าบอกเลยว่ามางานนี้จบจบคุ้มใช่ธุรกิจ
ใช่ค่ะ จบดิว สงครามดิวด่วน
ธุรกิจแนวหน้า ผมต้องได้เป็นหัวแถวอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ เจอกันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย